ความดีไปจากเราได้แน่นอนครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าช่วงหน้านะคะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของคนไม่ดีนะคะ โดยเฉพาะภัยจากคนใกล้ตัวที่เรียกว่าแม่บ้านนะคะ เดี๋ยวต้องไปติดตามกันว่าวันนี้คุณกุ๊บกิ๊บจะเจออะไรแล้วจะปราบปรามเหล่าร้ายยังไงนะคะ
ครับ
ในช่วงคุณเธอระวังภัยค่ะ
ครับผมก่อนที่จะไปดูเรื่องของแม่บ้านนะครับไปดูแลโลกดูแลเรากันครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับลุ่มน้ำบางประกงถือเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติสำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนในภาคตะวันออกแต่วันนี้ลุ่มน้ำสายนี้กำลังประสบปัญหาที่จำเป็นต้องได้รับการดูแล
ถ้าพูดกันถึงในเรื่องของลุ่มน้ำบางปะกงทั้งหมดเลยนะก็คือต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำซึ่งปัญหาต่างๆเนี่ยเราตั้งแต่เป็นเด็กขึ้นมาเนี่ยเราเห็นปัญหาแต่ละที่เนี่ยเกิดขึ้นมามากมายนะ ต้นน้ำก็เป็นเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าส่วนกลางน้ำนั้นเป็นเรื่องของเกษตร ซึ่งเกษตรส่วนมาก เราจะเจอแต่สารเคมี แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นปัญหามากมายโดยเฉพาะพื้นที่ปลายน้ำเพราะว่าปลายน้ำนี่อย่างไรก็แล้วแต่โรงงานอุตสาหกรรมไม่ว่าจะอะไรก็ต้องการน้ำฉะนั้นไม่ว่ามลพิษ แหล่งกำเนิด มลพิษต่างๆจะอยู่ที่ปลายน้ำเยอะ ฉะนั้นพวกเราชาวทสมนะครับก็เลยคิดว่าเราจะต้องรวบรวมพี่น้องเราทั้ง11อำเภอ ทำอย่างไรก็ได้ให้มีการเฝ้าระวังให้ได้ก็จึงได้รวบรวมกันทำแผนยุทธศาสตร์เรียกว่าปฏิญญาภูไทย ซึ่งตรงนี้ได้ล้อกับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 ปัจจุบันนี้ได้มีการนำแผนนั้นสู่การปฏิบัติเป็นครั้งแรกนะครับที่วัดไร่ดอนอำเภอพนมสารคามโดยมีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมและท่านสุนันท์อธิบดีกรมส่งเสริมคนปัจจุบันได้ไปเป็นประธานเปิดเรามีการขยายเครือข่ายทุกอำเภอเรามีทุนเล็กๆของเราเองสนับสนุนให้กับพี่น้องเราในการเฝ้าระวัง และเพิ่มจำนวนสมาชิกให้มากขึ้น
การเปลี่ยนพฤติกรรมและทัศนคติของคนที่อยู่กับสายน้ำให้มีความรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยฟื้นฟูลุ่มน้ำบางประกงให้กลับมามีชีวิตและสามารถหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนไปอีกนานเท่านานอย่าลืมนะครับช่วยกันดูแลโลกเพื่อให้โลกดูแลเราครับ
เช้าข่าวดี